สวัสดีครับ วันนี้เวิร์กช็อปกันนิดนึง คือไอตัวเครื่องเจียเล็กๆตัวนี้ mini grinder เนี่ยผมใช้มาสักสี่ปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่ช่วงนั้นที่เปิดกลับมาซ่อมกล้องเนี่ย ก็เอามาใช้ในงานขัดสนิมตกแต่งอะไรเกี่ยวกับการซ่อมกล้องของผมเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลย มันไม่ได้หรูหราอะไรมาก แต่ว่ามันใช้แล้วมันเหมาะกับงานนะฮะ ก็ชอบใช้มาตลอดเลย แล้วเขาให้อุปกรณ์ในชุดมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะถูกใจเลยล่ะตอนนี้แบตเตอรี่มันเสื่อมแล้ว การเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าอยากจะบอกลำดับขั้นตอนสำหรับมือใหม่นิดนึงอะว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่บางท่านเนี่ยโดยเฉพาะสายแคมป์ที่ซื้อตะเกียงโคมไฟอะไรมา แล้วก็จะมาเปลี่ยนแบตให้มันจุมากขึ้น เพิ่มขนาดแบตให้เยอะขึ้น บางรุ่นใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มา หนึ่ง ก้อน ก็เอามาเพิ่มเป็น สอง ก้อน สี่ ก้อนก็มี โดยที่ไม่ได้วิเคราะห์ก่อนว่าวงจรชาร์จเนี่ยมันทำงานไหวไหม แบตเยอะขึ้น เอาไปขนานกันเยอะขึ้น วงจรชาร์จมันยังชาร์จได้แค่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่าเดิมเนี่ย การชาร์จด้วยกระแสที่อ่อนเกินไปก็ทำให้แบตพังเร็วเสื่อมเร็วนะฮะ ไม่ใช่ว่า overcharge ด้วยกระแสสูงๆแล้วจะพังเร็วอย่างเดียว ชาร์จด้วยกระแสที่ต่ำเกินมาตรฐานมันก็พังเหมือนกัน ไขน็อตช้าหน่อยก็เลยคุยไปด้วยเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจหยิบไขควงไฟฟ้าด้วย มันจะได้ค่อยๆดูตามไป ปลดล็อกตัวหัวนี่ก่อนนะ แกะออกไหม แกะไม่ออกต้องหาอะไรมา แงะนิดหนึ่งนะ เป็นกรณีศึกษานะครับท่านที่คิดจะเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือจะเพิ่มความจุอะไรพวกนี้ก็ดูให้เหมาะสมก่อนอื่นควรจะเช็ควงจรที่ชาร์จก่อนว่ามันชาร์จได้เท่าไหร่ อันนี้ใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาก้อนเดียว ใช้มาตลอดหลายปีนะ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะขั้วนี้หลุดแล้ว มัน เป็นปลั๊กเสียบมาแบบนี้เลย สองพัน มิลลิแอมป์แต่ก้อนที่ผมเตรียมจะมาเปลี่ยนเนี่ย สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เป็นถ่าน โอ อี เอ็ม ที่ผมสั่งมาจำนวนหนึ่งเลยล่ะ ใช้ในกิจการอะไรต่ออะไรของผมไป เยอะแล้ว แต่ของเขาเต็มจริงๆนะ สองพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ไม่ไม่โม้เลยนะ ใช้ได้เลย เขาใช้วิธีการ spot ขั้วมาแบบนี้ แล้วก็มาเข้าสายแบบนี้ ขั้วบวกขั้วลบตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะฮะ ชาร์จด้วย ไมโคร ยู เอส บี จริงๆผมอยากจะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี Type C แต่ไม่ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่า ไมโครก็ไม่ได้ลำบากอะไร จริงๆผมมีแบตเตอรี่ที่เป็น สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อะไรก็มีเยอะแยะเลยนะ ทั้งสปอนเซอร์ส่งมาให้ก็มี ซื้อมาใช้เองก็มี อันนี้พี่เปลือกเขียนไว้ สองพัน มิลลิแอมป์ไปลองแกะมาดูข้างใน ข้างในก็ สองพัน ตรงกันแหละ แล้วก็เป็นแบบนี้ ใช้ย้ำนะครับ แล้วก็ติดมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเราตัดออก เพราะว่าเขาใช้ย้ำบัดกรีออกไม่ได้ ตัวนี้มันชาร์จไม่เข้าแล้วฮะ ก้อนที่จะเอามาใส่ใหม่ก็ชาร์จให้เต็มก่อนนะ ตอนนี้ใกล้แล้วล่ะ สี่จุดสอง โวลต์แล้ว ชาร์จมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวงจรชาร์จของเขาด้วยว่าเขาชาร์จได้กี่มิลลิแอมป์ อันนี้ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวก็เอามา spot ขั้วก่อนเนาะ ไอ้ของสปอนเซอร์เรานี่แหละ ง่ายสุดเลยครับ ใช้ตัวนี้ ไม่ต้องต่อสายไม่ต้องเกะกะโต๊ะเลย โต๊ะแคบๆด้วยสบายเลย อ่ะ เสร็จแล้วครับ ได้เรื่องแล้วก็ตัดออก ทีนี้ก็บัดกรีเข้าขั้วเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีขั้วยำมาต้องบัดกรีเอาเอง ก็ไม่มีปัญหาอะไรดีกว่าที่เราไปบัดกรีที่ก้อนถ่าน ว่าจะเอาครีมปอกสายไฟมาอวดซะหน่อย ขี้เกียจหยิบ บัดกรีง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นนิกเกิล แตะนิดเดียวติดแล้ว ง่ายกว่าที่บัดกรีที่ขั้วเยอะเลย บัดกรีขั้วลบ ที่ขั้วบวกนี่ยังไม่บัดกรีเดี๋ยวผมจะลอง test กระแสชาร์จให้ดูก่อนนะ อ่ะ อันนี้ผมจะเสียบเข้าไปที่วงจรก่อน เดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์วัดแอมป์มาต่อ อันนี้เสียบสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี รอไว้ก่อนเลย ไฟเข้าแล้วนะ เข้าวงจรเฉยๆแต่ยังไม่มีการชาร์จไปย่านแอมป์ แอมป์ ดี ซี นะครับ ทดสอบการชาร์จนะฮะ พอดีแบตอันเนี้ยชาร์จมามันจะเต็มอยู่แล้ว ตอนนี้ชาร์จได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ ประมาณ สามร้อย ซึ่งถ้าเกิดแบตใกล้ๆจะหมดเนี่ยจะชาร์จได้ไปถึงประมาณ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิแอมป์อะฮะ ถ้าเราใช้ถ่านที่มันเยอะกว่านี้ สามพันห้าร้อย อะไรพวกนี้มันก็จะชาร์จได้กระแสที่อ่อนเกินไปนะ จะไม่ค่อยเหมาะ ตอนนี้ชาร์จได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสี่ มิลลิแอมป์ ซึ่งก็พอประมาณแล้วนะครับสำหรับการชาร์จวงจรแบบนี้ peak สุดประมาณ สี่ร้อย กว่ามิลลิแอมป์ที่ผมเคยทดสอบเอาไว้ในช่วงแรกที่ทำงานนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะบัดกรีเข้าไป ตอนนี้ถอดสายนี้ก่อน กระแสชาร์จแค่นี้ท่านอย่าไปใส่แบตที่มันใหญ่โตเยอะแยะอะไรกว่านี้เลย เชื่อผมมันจะไม่มีผลดี นอกจากไม่มีผลดีแล้วมันยังมีผลเสียอีก อย่างที่บอกครับ ชาร์จด้วยกระแสที่อ่อนเกินไป ไม่ดีเหมือนกัน ไม่ไหวเหมือนกัน นี่เราบัดกรีเข้าได้ละ ก็แสดงว่าวงจรชาร์จเราไม่เสียด้วย แล้วก็รู้ด้วยว่ามันชาร์จได้กี่มิลลิแอมป์ อันนี้กาวมันเสื่อมแล้ว เดี๋ยวเราใช้ กาวสองหน้าติดเข้าไปใหม่ protect ขั้วไว้แบบนี้ ถ้าของเรามีเทปใยสับปะรดอะไรก็มาพันติดไว้นะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้กินกระแสสูงอะไร เราไว้อย่างนี้แหละ ใช้ได้ไม่มีปัญหา อ่ะ ตอนนี้ผม ประกอบเรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะมา ให้ดูถึงวิธีการเปลี่ยนวิธีอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญของการทำคลิปนี้ให้ดู แต่อยากให้เป็นข้อคิดก่อนว่าก่อนจะเปลี่ยนก่อนจะเพิ่มก่อนจะอัปเกรดดูด้วยว่าสภาพแวดล้อมมันได้แค่ไหนมันไหวไหม ไม่ใช่ว่ามันชาร์จได้แค่นี้แค่ไม่กี่ร้อยมิลลิแอมป์เนี่ยเราจะไปใส่ถ่านเยอะๆเข้าไป แล้วบอกไม่เป็นไรผมไม่ได้รีบ ผมชาร์จ สามสี่ วันเต็มก็ได้ไม่เป็นไรท่านไม่รีบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ่านมันจะเป็นนะฮะถ่านที่ความจุสูงๆเนี่ยเจอกระแสชาร์จที่อ่อนกว่าสเปคที่เขาควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะมีปัญหา แล้วก็การเลือกแบตเตอรี่ที่จะมาเปลี่ยนก็ต้องดูด้วยอย่างค่า Max Continuous Discharge ส่วนมากเดี๋ยวนี้เวลาซื้อถ่านเขาจะบอกเป็นค่า C ด้วยนะถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สาม ซี ถ้าเกิดก้อนนั้น สองพัน มิลลิแอมป์มันก็สามารถจ่าย Max Continuous ได้ที่ สาม คูณ สองพัน ก็ หกพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมแต่ถ้าแบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์เท่ากัน สาม ซี เท่ากัน แต่แบต สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มัน ห้าพัน มิลลิแอมป์ ห้าสาม สิบห้า ได้ถึง สิบห้า แอมป์ เห็นไหมฮะว่า Max Continuous Discharge มันก็สูงขึ้นไปด้วยอย่างเห็นได้ชัดเลย ติดแล้ว ครับ ชาร์จเติมอีกหน่อยแล้วกัน อาจจะยังไม่เต็มก็ชาร์จไปเดี๋ยวพอเต็มแล้วก็จะเขียวเองนะตัวเนี้ย เอาเท่าเท่าเดิมมากกว่าเดิมหน่อยของเดิม สองพัน มาแล้ว ผมเอา สองพันสี่ร้อย ใส่เข้าไป สั้นๆนะครับ เป็นข้อคิดเฉยๆ เอาไปพัฒนาเอาไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ อุปกรณ์อย่างเช่นสว่าน หรือว่าอุปกรณ์ power tool ที่ต้องใช้ค่า C สูงๆ ก็พิจารณาดูให้ดีแล้วกันถึงความปลอดภัยด้วย ต้องมีแผ่นฉนวน ต้องมีเทปพัน packing ให้เรียบร้อยกว่านี้ อันนี้มันค่อนข้างจะใช้กระแสต่ำมากก็ใช้อย่างนี้ไม่เป็นไร พอดีจะทำอยู่แล้วก็เลยถือโอกาสเอามาคุยด้วยเลย ท่านที่เริ่มศึกษาเริ่มทำพวกนี้ก็เริ่มแบบนี้แหละครับ ง่ายๆของใช้ในบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ